สองสาม เราก็ต้องไป
บนโต๊ะของเรา
ไอ้วิกฤตการณ์โควิดที่เข้ามาเนี่ยถามว่ามันมีผลเยอะไหมเนี่ยมีผลมากงานน้อยลงเงินน้อยลงค่าใช้จ่ายเท่าเดิมแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยคุณเป็นช่างภาพโหดูดีจากช่างภาพต้องขายเดี๋ยวผมไม่อายใครนะผมว่ามันเป็นรายได้มันเป็นอาชีพสุจริตอย่างน้อยอ่ะก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วก็มานั่งรอความหวังมันยากเนาะกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ ชื่อเสนาะ เวียงจันทร์ครับ อายุ สี่สิบหก ปีทำอาชีพหลักก็คือเป็นช่างภาพครับก็รับถ่ายสปอตโฆษณาสารคดีรายการทีวีผมทำมาประมาณ ยี่สิบ ปีละปัจจุบันเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์ครับเป็นรายได้หลักเราที่เอามาใช้ในครอบครัวเลยครับอาชีพช่างภาพเป็นอาชีพที่ผมรักแล้วก็มีความถนัดที่สุดครับผมเป็นคนโชคดีนะได้เจอผู้คนเยอะได้ออกไปสัมผัสอะไรใหม่ๆตลอดเวลาอย่างเวลาเราไปไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาป่าเขาหรือชาวบ้านกลุ่มแม่บ้านหรือคุณยายคุณป้าคุณตาคุณลุงที่เราได้ไปเจอได้พูดคุยกับเขาอ่ะมันก็ทำให้เรามีความสุขครับแล้วเราก็ได้ถ่ายทอดสิ่งที่เราเห็นน่ะไอ้ว่ามันสวยยังไงมันดียังไงมันมีอะไรบ้างเราก็ถ่ายทอดออกไปให้เขาเห็นพอเราทำไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออมันมีความสุขนะที่เราได้ทำแล้วก็มันสบายใจ จริงๆสถานการณ์ของงานที่เราทำมันก็มีปัจจัยอื่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่ๆรูปแบบการทำงานใหม่ๆส่วนหนึ่งแล้วก็ไอ้วิกฤตการณ์โควิดเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยถามว่ามันมีผลเยอะไหมเนี่ยมีผลมากงานน้อยลงเงินน้อยลงค่าใช้จ่ายเท่าเดิมผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่าที่บ้านเราเนี่ยมีอย่างอื่นรองรับอยู่บ้างเราก็แค่กลับมาปรับตัวแล้วก็หาอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเราแล้วเราทำได้จริงๆผมเปิดร้านกาแฟอยู่แล้วก็คุยแล้วจะทำอะไรดีมันถึงจะแบบมีรายได้ผมก็เลยคิดว่าลองขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดดีกว่า จริงๆบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบกินอะไรที่เป็นเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดอะไรเงี้ยผมชอบอยู่แล้วแต่พอมาเลือกทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยมันมีความยุ่งยากมากก็คือมันต้องมีเครื่องเทศมันต้องมีวิธีการต้มยังไงให้มันไม่เหม็นสาบก็ยากอยู่แหละแต่แบบเออก็ลองทำดูวะอย่างน้อยอ่ะก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วก็มานั่งรอความหวังมันยากเนาะกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ อุปสรรคที่มีคือว่าเราไม่เคยทำมาก่อนพอเราไม่เคยทำมาก่อนอ่ะมันก็จะรู้สึกว่ามันยากแล้วเป็ดด้วยเฮ้ยมันจะเหม็นสาบไหมผมก็ไปอ่านในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอามาปรับใช้มันเป็นเป็ดที่ชำแหละมาแล้วทำความสะอาดมาแล้วแต่เราก็เอามาล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็เลือกดูมีขนมีอะไรแล้วก็ดึงออกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเป็ดพะโล้เนี่ยมันต้องทอดก่อนนะแล้วเราต้องใช้วิธีเอาซีอิ๊วดำเนี่ยทาเพื่อให้หนังมันมันสวยอะทอดแค่ประมาณห้านาทีหกนาทีเพื่อให้ผิวมันตึงแล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆมันก็จะมีพวกเครื่องยาจีนนะครับโป๊ยกั๊กอบเชยพริกไทย ชวงเจียก็เรียกพริกหอมของจีนเหล้าจีนซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำกระเทียมรากผักชีอะไรพวกนี้หลักๆนะครับจริงๆอ่ะไอ้ที่ผมทำเนี่ยเราว่าเราไปมาหลายๆที่อ่ะเราก็จะเคยกินของต่างๆอยู่แล้วแต่เราก็เอารสชาติตรงนั้นมาปรับใช้กับของเราว่ามันน่าจะประมาณนี้ที่เรากินแล้วเราว่ามันอร่อยส่วนขั้นตอนการทำทั้งหลายเนี่ยเครื่องปรุงทั้งหลายเนี่ยเราก็ประมาณเอาอย่างกระเทียมเนี่ยให้ตำแค่พอบุบพริกไทยพริกหอมเนี่ยพวกนี้เราก็ตำพอแตกอบเชยพวกโป๊ยกั๊กเนี่ยแม่แนะนำว่าต้องเผานะมันถึงจะหอมที่ใช้วิธีแบบใส่ไปในเตาเลยไม่ไม่ไม่หน่อยหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ในหม้อมันก็จะหอมละอย่างเงี้ยถามว่ายากไหมมันก็ยากพอสมควรนะว่าเราไม่เคยทำเลยแต่พอทำไปสักครั้งสองครั้งสามครั้ง มันก็เริ่มได้ละนี่เป็นครั้งแรกที่ผมทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดจริงๆจังๆไอ้ที่เราว่ามันอร่อยสำหรับเราอ่ะคนอื่นเขาจะโอเคไหมถามลูกค้าเขาโอเคได้ได้ได้จริงๆมันขายรวมนะมันมีเป็ดตุ๋นกับหมูตุ๋นเนาะน่าจะได้เราพันกว่าบาทมันให้ความรู้สึกที่เราคือว่ากว่าจะได้แต่ละบาทอ่ะมันโคตรยากอะครับมันก๋วยเตี๋ยวชามสามห้ากว่ามันจะได้อะเงินทองมันไม่ได้หาง่ายๆนะแล้วก็ลำบากมากเลยนะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเออแต่ว่ามันก็ก็สนุกดี โอ้มันต่างเยอะมันต่างเยอะตรงที่ว่ารายได้ล่ะแน่ๆมากกว่าเยอะแล้วเราต้องมาขายก๋วยเตี๋ยวที่ชามละสามสิบห้าบาทอะกว่าจะได้แต่ละชามมันก็เห็นคุณค่าของของเงินมากขึ้นแต่ว่าเราอ่ะก็ต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัวกับมันลดค่าใช้จ่ายลงด้วยกันไม่สุรุ่ยสุร่ายหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงอ่ะเอามาปรับใช้แต่พอผมขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะบางทีมันมีความรู้สึกนะโหนั่งรออ่ะไม่มีใครซื้ออ่ะเงียบคือผมขายในออนไลน์ขายในเน็ตด้วยนะขายในไลน์กรุ๊ปอะครับเวลาเห็นมันเด้งขึ้นมาเราก็สั่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบดีใจอ่ะแต่เงินพูดจริงๆในตัวเงินอ่ะนิดเดียวนะมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยคุณเป็นช่างภาพโหดูดีจากช่างภาพต้องขายเดี๋ยวผมไม่อายใครนะมันเป็นรายได้มันเป็นอาชีพสุจริตไอ้ที่ว่าว่ามันดูยากเราก็ทำได้นะคนอื่นเขายังทำได้เราก็ทำได้แล้วผมก็ไม่ได้อายใครมีความสุขดีด้วย ก็อยากจะฝากถึงคนที่อาจจะยังว่างงานไม่ได้ทำอะไรหรือรู้สึกว่าสิ้นหวังไปต่อยังไงตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ไม่ดีก็ขอให้ทุกคนสู้นะครับเป็นกำลังใจให้ตัวเองมากๆคนรอบข้างเราครอบครัวเราอยู่กับเขาให้มีความสุขครับแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเองโดยที่ ไม่ต้องมีเงินเยอะก็ได้